ซื้อสียี่ห้อไหนดีกับ 5 เรื่องต้องรู้สีนิปปอนเพนต์สียอดขายอันดับหนึ่งของเอเชีย
สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
ผมคุณหนุ่มคุณหมีนะครับวันนี้มาในตอนซื้อสียี่ห้อไหนดีกับแขกรับเชิญคุณซูจากสีนิปปอนเพนต์ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับต้องกดด้วย
โอ้โหโจหัวก็น่าสนใจแล้วครับ5เรื่องต้องรู้ของแบรนด์อันดับหนึ่งของเอเชีย
ครับผม
โอ้โห
อันนี้อยากจะเกริ่นให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นซื้อสียี่ห้อไหนดีเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลามาปรึกษาเราเนี่ย
อืม
ยี่ห้อนั้นดีไหมยี่ห้อนี้ดีไหมยี่ห้อโน้นดีไหมเนี่ย
อืม
เราเองก็ ต้องแต่ละยี่ห้อเขามีจุดเด่นจุดขายของเขาเราก็เลยอยากจะเชิญนะฮะตัวแทนแต่ละแบรนด์เนี่ยมาเล่าถึงจุดเด่นจุดขายจุดเจ๋งของแบรนด์ของตัวเองให้ทุกคนได้ฟังแล้วทุกคนเดี๋ยวก็ลองฟังดูว่า
ใช่เลย อืม
มันเป็นยังไงแล้วก็
อืม
เราเนี่ยแมทช์กับยังไงสินค้าตัวไหนยี่ห้อไหนยังไงแต่วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะฮะเป็นคุณซูเนาะซึ่ง
อืม
ครับ
เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของ
ใช่ครับ
สีนิปปอนเพนต์นะฮะก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของนิปปอนเพนต์เลยให้เกียรติพวกเรามากๆนะครับแล้วก็จะมาเล่าถึงเรื่องของ
มาช่วยแชร์ อืม
สีนิปปอนเพนต์ซึ่งเป็นสีอันดับหนึ่งของเอเชียนะ
อืม
ขายดีที่สุดในเอเชียขายดีทั้งประเทศจีนเนาะหลาย
อืมอืม
ใช่ครับ
ประเทศนะประเทศทางมาเลสิงคโปร์มาเล
สิงคโปร์ ครับ
นะฮะ เราอยากรู้ว่า5เรื่องต้องรู้เนี่ย
อืม
ที่มันจะชูจุดขายของนิปปอนเพนต์ในวันนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับก่อนที่จะไปกันต่อฮะ
เรามาเริ่มเรื่องน่ารู้เรื่องที่หนึ่งกันเขาบอกว่าแบรนด์สีนิปปอนเพนต์เนี่ยมีอายุ100 กว่าปีแถมมีต้นกำเนิดมาจากเครื่องสำอางนี่ยังไงครับคุณซูครับ
ใช่ครับก่อนอื่นเลยต้องเท้าความนิดนึงนะครับก็ตั้งแต่ปี
อืม อืม
1881 คริสต์ศักราช 1881 นะครับก็กว่า
โอ้โห
140 ปี
140
140 ปีมาแล้วนะครับที่นิปปอนเพนต์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นซึ่งเดิมแรกเริ่มเดิมทีเราไม่ได้ผลิตพวกสีต่างๆเลยนะครับเราผลิตเป็นซิงค์ออกไซด์ที่ใช้ในเครื่องสำอางและยารักษาโรครักษาผดผื่นแพ้ต่างๆเนาะ
อืม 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 โอ้โห
ก็สมัยนั้นเองเนี่ยก็ใช้กันอย่างแพร่หลายครับเราก็เป็นเจ้าแรกๆที่ผลิตซิงค์ออกไซด์ที่ปราศจากไม่ว่าจะเป็นสารปรอทและตะกั่วต่างๆเนาะ
อืม
ก็กว่า 140 ปีแล้วครับที่เรา
อืม
จนมาถึงวันนี้เราก็มีการพัฒนาขยายธุรกิจต่างๆออกมาจนวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ไม่ว่าจะเป็นสีทาบ้านและอาคารต่างๆด้วยนะครับ
โอ้โห
คือจริงๆความที่บอกว่าแบรนด์นี้มีอายุ100 กว่าปีเนี่ยมันแสดงว่าแบรนด์นั้นน่ะจะต้องอยู่กันมายาวนาน
อืม
แล้วก็จะต้องเจ๋งจริงถึงจะอยู่กันมาได้
ครับ
นะฮะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเกิดจากในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็
อืม
ครับ
จากโอซาก้าแล้วเราก็ค่อยๆขยายธุรกิจเนี่ยไปในทั้งที่ในจังหวัดต่างๆในญี่ปุ่นนะเนาะก็ขยายโรงงานต่างๆออกมานะ
ฮะ
อืม
ครับก็ผมว่าก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่ได้ มองในเรื่องของคุณภาพ
อืม
เนาะในสไตล์ตามคนญี่ปุ่นเนาะที่มีความใส่ใจในรายละเอียดของการทำงาน
ครับ
อืม
เนาะหรือว่าการคิดค้นนวัตกรรมต่างๆนะครับ
ใช่
ฮะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเองเขาจะใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็พิถีพิถันในการทำงานนะจริงจังกับการทำงานอย่างมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่นี่ก็คือ
ฮะก็เลย
ข้อที่หนึ่งเนาะจริงๆก็คือแบรนด์ที่มีอายุเยอะๆหรือว่าดังๆของญี่ปุ่นนี่มีอีกหลายแบรนด์นะคุณซูเนาะ
จริงๆก็จะมีอีกหลายแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าฮอนด้า
อืม อืม
ครับ
แบรนด์เหล่านี้เองที่เป็นรถยนต์นะเนาะเขาก็อยู่กันมาก็หลักร้อยปีเหมือนกันครับก็ใกล้ๆ
อืม อืม
ครับ
เคียงกับนิปปอนครับแต่ของเราอาจจะยาวกว่าสักเล็กน้อย
อื
ประมาณนั้น
ม
ซึ่งพอเราบอกว่าเราอายุงานมามากกว่า
ครับ
100 ปีเนี่ยมันเลยทำให้เรื่องน่ารู้เรื่องที่2เนี่ยคือสีนิปปอนเพนต์เนี่ยเป็นผู้ผลิต สินค้าต่างๆเป็นเจ้าแรกๆหลายๆอย่างในญี่ปุ่นหลายๆอย่างในเอเชียเลยเป็นเหมือน
อืม
อืม
กับเป็นผู้นำ innovation ในยุคนั้นอยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันมีเรื่องราวอะไรยังไงมาบ้าง
ครับ
อืม
จุดแตกต่างและจุดที่ Nippon Paint มองก็คือในเรื่องของ innovation หรือนวัตกรรม คือตั้งแต่ต้นกำเนิดบริษัทของเราที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เป็นเจ้าแรกที่ผลิตซิงค์ออกไซด์ที่เป็น
อืม อืม
pure นะที่บริสุทธิ์เนาะแล้วก็ไม่มีสารพวกสารอันตรายต่างๆเนาะก็เป็นเจ้าแรกที่ทำหลังจากนั้นมาเราก็มาผลิตกลุ่มสีที่เป็นสีทาเรือต่างๆก็เจ้าแรกในญี่ปุ่นอีกที่ผลิตออกมาเพราะเราต้องการจะแข่งกับฝั่งยุโรปเนาะ
อืม อืม
ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็พัฒนาต่อยอดออกมาเป็นสินค้าต่างๆที่หลากหลาย
อืม
ครบทุกการใช้งานทั้งหมดเนาะของที่ต้องมีการใช้สีหรือพวกสารเคลือบผิวเนาะเราก็จะมีนวัตกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง
อืม
ฮะ
สีน้ำทาคารสีภายในก็เป็นสีที่ฆ่าไวรัสกำจัดไวรัสได้เนาะหรือว่าเป็นสีที่ไม่มีกลิ่น Zero VOC แบบนี้
อืม
เนาะหรือถ้าเป็นแบบสีภายนอกก็มีสีที่มีความทนทานสูงสามารถสะท้อนความร้อนได้สูง หรือเป็นสีอุตสาหกรรมเราก็จะมีสีอุตสาหกรรมที่ใช้ในงานโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆผ่านหลักเกณฑ์มาตรฐานต่างๆของอุตสาหกรรมในทุกประเภทของอุตสาหกรรมนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นกลุ่มงานเรือเองเราก็จะมีสีที่ออกแบบมาสำหรับงานเรือ
อืม อืม อืม
ที่เขาเรียกอะไรมีให้ค่า การเดินเรือต่างๆเนี่ย
อืม
ผ่านตามมาตรฐานด้วยเนาะ
อืม
ประหยัดการใช้เชื้อเพลิงต่างๆด้วยนะครับพวกนี้
อืม โหจริงๆ
ก็เป็นนวัตกรรมทั้งหมดเลยครับ
ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่เก่งด้านเดินเรืออยู่แล้วด้วยเนาะแล้วก็เป็นประเทศที่ผลิตเครื่องบินด้วย
ฮะ เป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมประเทศหนึ่งของโลก
โอ้โห อืม
ใช่ครับ
อืม
มัน DNA ความเป็น innovator นะ DNA ของความเป็นนวัตกรนะ
อืม
ครับ
ผู้สร้างอะไรใหม่ๆมันก็อยู่ในแบรนด์นี้มาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแหละพูดง่ายๆ
อืม อืม
ใช่ครับ
ฮะ
เราก็ยึด แนวคิดแล้วก็วิธีการดำเนินธุรกิจตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้สีนิปปอนเพนต์มีสินค้าอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามา
อืม
ในตลาดเยอะเนาะหลายๆตัวก็ได้เห็นว่าเป็นสินค้าใหม่ที่คิดค้นมาอย่างดีคิดค้นมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายๆ
ครับ
อืม
ตัวก็คุณภาพมันก็คงทน
ใช่
อืม
ถาวร
ใช่ครับ
อืม
ตามแนวคิดของญี่ปุ่นอ่ะคือเหมือนรถคือบางทีเราจะเห็นว่าเหมือนรถญี่ปุ่นนะถ้าเทียบกับรถยุโรปรถอะไรต่างๆนะ
อืม
เขาอาจจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่อาจจะไม่ได้มากเท่าแต่เขาทนอ่ะเขาอยู่กันมาโหนานมาก
อืม อืม
แล้วก็มีความทนทานสูงเพราะว่าเขาคิดค้นวิจัยและพัฒนาสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆตรงนี้มันได้เป๊ะมากๆใช่ไหมฮะ
อืม
ผมว่าลักษณะแนวคิดของการทำงานก็น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับในแบรนด์ญี่ปุ่นต่างๆนะ
ฮะ
อืม
ครับก็คือใส่ใจลงในรายละเอียดรู้จริงครับ
อืม
ครับ
ในการทำสินค้านั้น
เพราะว่าหลายๆคนที่ซื้อสินค้าของแบรนด์ญี่ปุ่นนะถ้าเกิดเทียบนะก็จะรู้เลยว่ามันจะมี character หนึ่งคือเรื่องของความที่มันใช้งานได้จริง
อืม อืม
ทนทานเนาะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่มันของจริงอ่ะอยู่ได้จริง
ๆอืมครับ
อืม
ไม่เจ๊งง่าย
ครับใช่ครับ
อืม
ๆฮะ
แหมนึกถึงสีนิปปอนแล้วอยากให้เชียร์ให้คุณซูออกรุ่นโอมากาเสะจังเลยนะเห็นกำลังฮิตตอนนี้
สีตามใจคนขาย
ก็ถ้าสนใจก็ยินดีนะครับ
ผสม ถ้าสนใจโฮมเพนจะทำสีโอมากาเสะให้ก็ได้นะเรามีสีที่อยู่ในร้านเต็มไปหมด match สีให้ตามใจคนซื้อ
ใช่ นี่แล้วก็ผ่านไปสองข้อละ
เรื่องน่ารู้ข้อที่3
ข้อ เรื่องน่ารู้ข้อที่สามก็คือ เมื่อกี้เราโจกหัวไว้ตอนแรกเลยว่านิปปอนเพนต์เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียผมว่าโหถ้าใหญ่ขนาดนี้ได้ไม่น่าจะมีแค่สีทาอาคารก็เลยอยากให้คุณซูเล่าหน่อยว่าความยิ่งใหญ่อลังการของ
ครับ
สีนิปปอนเพนต์เนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ จริงๆหลายท่านอาจจะรู้จักสีนิปปอนเพนท์ที่เป็นสีทาบ้านและอาคารเนาะก็
อืม
อ่า
กลุ่มสีน้ำสีน้ำมันหรือสีอุตสาหกรรมต่างๆแต่จริงๆเรามีเมื่อกี้ผมมีแตะไปแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นสีมารีนหรือว่าสีเรือของการเดินเรือ
ครับ อืม
ครับ
อืม
เนาะทั้งเดินเรือทะเลหรือเดินเรือน้ำจืดเองก็ตาม
อืม
แล้วก็ที่เป็นกลุ่มสีประเภท
อืม
supply เข้า OEM
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสีรถยนต์
ครับ
เนาะก็ผู้ผลิตรถยนต์ต่างๆแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้สีนิปปอนเพนท์ก็คือซื้อ
อืม
โตโยต้าหรือ Honda ก็จะมีสีนิปปอนเพนท์ติดไปในบาง
อืม
เอ๊ะ
รุ่น
อย่างนี้ถ้าเราใช้รถโตโยต้าอยู่ Honda เนี่ยเราอาจจะเป็นลูกค้านิปปอนเพนต์โดยไม่รู้ตัว
ใช่ ซึ่งอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้เขียนแบรนด์อยู่แล้วครับ
อ๋อ อืม
อ่าครับ
ที่ติดออกไปนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มสีที่เป็นสีพ่นซ่อมรถยนต์ด้วยอย่างเช่นเวลาเรา
อืม
เข้าไปซ่อมสีรถเนาะเข้าตามอู่ต่างๆอันนี้ก็จะมีสีนิปปอนเพนท์เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ
ครับ
หรือจริงๆเราก็จะมีสีอุตสาหกรรมอื่นๆเช่นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะก็อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหล่ที่เป็นงาน
อืม
coating อะครับ
โอ
หรือว่าเป็นสี
้
powder ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกัน
ครับ
หมายถึงทีวีตู้เย็น
ใช่ก็บางส่วนก็อาจจะมีของการใช้สีพวกนี้ใช่ครับ
โอ้
ก็เป็นงาน coating ครบวงจร
ซึ่งผมได้ยินมาว่ากลุ่มสีอุตสาหกรรมสีพวกรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆแล้วใหญ่กว่าสีน้ำทาอาคารที่ประเทศไทยด้วยอีกเนาะใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับจริงๆถ้าเกิดรวมยอดขายทั้งหมดนะครับนิปปอน
อืม
ฮะ
อืม
เพนท์ในประเทศไทยเนี่ยเรามียอดขายอยู่ก็คร่าวๆน่าจะอันดับ2 เพราะว่าในกลุ่ม
ครับ
อืม
สีที่เป็นสีรถยนต์หรือว่าสีพ่นซ่อมรถยนต์เองเนี่ยก็มีตลาดที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเพราะในอดีตของเราเราเป็น
อ๋อ
hub ของการ supply รถยนต์เนาะในทั่วเอเชียใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ก็หลายๆรุ่นเองก็ได้ใช้สีนิปปอนเพนท์นะครับ
ครับ
อืม
นั่นแหละจึงเป็นที่มาทำให้ของเราเนี่ยมียอดขายกว่า 6,000 กว่าล้านเหรียญ US ดอลลาร์
โอ้
ในปีที่ผ่านมาปี
อ่า
2021 นะครับก็ เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา5 6 ปีแล้วครับระยะเวลา
โอ้โห
6 ปีแล้ว
นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ของโลกครับเนี่ย
เห็นว่าอยู่ top
ถ้าเป็นอันดับโลกเราจะอยู่อันดับ 4 ของโลกนะครับอยู่อันดับ
อืม
4 ของโลก
ก็ top five นะ
ใช่
ไฟเลย นะ
top five top five top five
สุด ยอดเลย
ถ้าเป็นในเอเชียผมต้องแจ้งแบบนี้ก็เราก็ห่างจากเบอร์ 2 ของเอเชีย เรียกว่าได้ครึ่งหนึ่งเลยได้
โอ้
นะครับก็ยังคงพัฒนาต่อไปได้อีกเยอะครับใช่
อืม
ครับ
ของก็ดีจริง
ครับ
เรื่องน่ารู้ข้อที่4ฮะ
ๆครับข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่า solution
อืม
อ่าคือไม่ได้แค่มีผลิตภัณฑ์แต่คิดเป็น
ครับ
solution คิดเป็น มองปัญหาของลูกค้าเป็นที่ตั้งนี่คือยังไงครับ
ใช่ก็ นิปปอนเพนต์เราจริงๆผลิตภัณฑ์เราเนี่ย
อืม
ค่อนข้างครบตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเรามองข้ามไปมากกว่านั้นครับเรามองข้ามไปว่าวันนี้ลูกค้ายังมีปัญหาอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของปัญหาจากที่เกิดขึ้นในผนังสีปัญหาที่เกิดจากงานโครงเหล็กต่างๆปัญหาที่เกิดจากการใช้วัสดุเคลือบผิวอื่นๆทั้งหมดเนี่ยเรามองข้ามไปแล้วเราก็ต้องการที่จะ
อืม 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 อืม
ปิดและแก้ปัญหาตรงนั้นให้กับลูกค้าโดยเอา solution เนาะหรือระบบ system ต่างๆที่เราคิดค้นมาให้เนี่ยนำเสนอกับเขาเพียงแค่คุณบอกเรามาว่าคุณมีปัญหาอะไรเราก็จะวางระบบแล้วก็แก้ปัญหาด้วย
อืม
solution ของเราให้
อืม
นั้นเหมือนผมว่าน่าจะเหมือนกับทางโฮมเพจเช่นเดียวกันที่
ครับ
ช่วยออกระบบแนะนำลูกค้าแล้วก็แก้ปัญหาอีกตอบโจทย์ต่างๆนะครับ
อืม อืม
ผมขยายความตรงนี้ให้นิดนึง คือพอเรามองเรื่อง มากกว่าแค่ผลิตภัณฑ์แต่มองเป็น solution เนี่ยมองไปที่ปัญหาของลูกค้าเนี่ย
อืม
มันหมายความว่า สิ่งที่เราเห็นกับที่ทางเราทำงานร่วมกับนิปปอนเพนต์มาแล้วเราก็จะเห็นว่า นิปปอนเพนต์เนี่ยเรามองการขายการตลาดจะมองเป็นปัญหามองเป็น solution เอ้ยลูกค้าเกิดปัญหานี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ลูกค้ามีปัญหานี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ลูกค้ามีปัญหานี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้
ครับ
อืม
เขาจะไม่โฆษณาเป็นตัวตัว
ครับ
ว่าตัวนั้นตัวนี้ดียังไง
ครับ
อืม
ซึ่งถามว่า
ใช่ใช่
มันจะเป็นวิธีคิดที่ ลึกซึ้งกว่านะผมใช้คำนี้เพราะว่ามันจะไปตรงไปที่ความต้องการของลูกค้าจริงๆข้อที่1
อืม
ครับ
และข้อที่2เนี่ยทีมงานต้องเก่งกว่าหมายความว่าการที่คุณจะเลือก mix and match ผลิตภัณฑ์ใน portfolio ทั้งหมดให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เนี่ยแปลว่าทีมงานของแม้กระทั่งทางนิปปอนเพนต์เองหรือแม้กระทั่งคนขายเองอย่างพวกเราเนาะอย่างโฮมเพนต์เองเนี่ยก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในสินค้าที่เป๊ะถึงจะเลือกวางสินค้าให้ตรงตามระบบและไปแก้ไขปัญหาได้
อืม อืม
ครับ
อืม
คือไปหยิบสินค้าที่ถูกต้องตรงตามความต้องการของลูกค้า
อืม
ไปนำเสนอขายลูกค้า มันก็เป็นการที่จะมอง beyond ไม่ใช่ลูกค้าจะต้องไปศึกษาเองคิดเอง
อืมใช่ใช่
รู้เองแล้วไปเปรียบเทียบ feature เองก็จะเป็นอะไรที่เหนื่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยสินค้าสีในทุกปัจจุบันนี้มันมีมากกว่าสินค้าสีรุ่นก่อนเนี่ยเป็นเท่าเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะจำผลิตภัณฑ์ได้
อืม
ใช่ครับแล้วก็
ไม่มีใครจะไปจำอะไรต่ออะไรได้นะ
การเลือกใช้สีทาบ้านเรา
อืม
ผ่านไป10 ปีเราทาครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เราไม่ได้ใช้ทุกวันเนาะ
อืม
ก็ให้ทางนิปปอนเพนต์เป็นคนจำหรือให้ทางโฮมเพ้นท์เป็นคนจำ
แนะนำ ใช่
แนะนำเป็น solution
ใช่ครับ
ก็
อืม
ฟังดูเหมือนจริงๆเป็นเรื่องง่ายแต่จริงๆแล้วอ่ะต้องอาศัยทั้งความรู้ทางเทคนิคและอาศัยความชำนาญของทีมงานเพื่อที่จะทำตรงนี้ได้
อืม
ใช่ครับ
โอ้ตรงนี้ยอมรับนะครับว่าทำไมถึงอยู่มาได้140ปีนี่ไงครับโอ้โห
ฮะ ฮะ
that's why เลย
เรื่องน่ารู้ข้อที่5ครับ
โอ้ ผ่านไป4ข้อแล้วข้อที่5คือ expertise หรือว่าความเป็นญี่ปุ่น
ครับ
ที่อยู่ในการทำงานของ สีนิปปอนเพนต์นี่คือยังไงครับ
คือจริงๆเมื่อกี้ทางคุณหมีเนาะก็ได้แตะไปแล้วนะเรา ต้องมีความเป็น expertise คือมีความเป็น expert
อืม
ในแง่ของความรู้ความเข้าใจในผลิตภัณฑ์
อืม
ความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนการทำงานแล้วก็ถึงแม้กระทั่งความรู้ความเข้าใจถึงพื้นผิวที่ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ แนะนำสีแบบทันทีอะเราต้องถามก่อนว่า หนึ่งคือลูกค้ามีปัญหาอะไรอยู่บ้าง
อืม
พื้นผิวที่ลูกค้าใช้มันคือเป็นลักษณะแบบไหน
อืม
เนาะมันมี ลักษณะอย่างไรอ่ะแล้วก็ปัญหาที่เจออยู่มันเชื่อมโยงกันได้ไหมเพราะฉะนั้นเราจะถามเรื่องพวกนี้ก่อนที่เราจะแนะนำระบบต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าทั้งพนักงานนิปปอนเพนต์เนาะหรือพนักงานขายตามหน้าร้านต่างๆเนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ครับนอกจากความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเนี่ยเรายังต้องมีความใส่ใจอีกต่างหากเพราะว่า
อืม อืม อืม
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางนิปปอนเพนต์เนี่ยเรามองข้ามไปมากกว่านั้นเราอยากให้ลูกค้าที่มาติดต่อหรือใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการจากนิปปอนเพนต์เนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราสามารถไปยกระดับไปช่วยแก้ปัญหาของคุณได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นเอเชียเข้าไปด้วยครับเราจะใส่ใจเขามากกว่าเนาะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมโอ้นี่เห็นชัดเลยนี่คุณบีเขา ชอบมากเลยนะความเป็นญี่ปุ่นแล้วก็มาใช้ในการทำงาน
อืม
ในโฮมเพนเยอะมากเลยนะมีโอโมโตะอะไรนะโอโมเตะนาชิ โอ้โห
โอโมเตนาชิ
มีอีกหลายอย่างซึ่งจริงๆก็มีหนังสือเอามาสอนเอามาอะไรเยอะเลยนะครับใน
ใช่
เขามีอะไรนะรีเนน
หลักคิดในการทำงานตอนนี้ รีเนนอย่างเงี้ยความยั่งยืนด้วยใช่ไหมครับโอ้ดีมากๆเลยความใส่ใจ
อืม ใช่ใช่ครับ
นี่คือ5ข้อที่น่ารู้นะจริงๆผมแถมให้นิดนึงเข้าใจว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้นิปปอนเพนต์กำเนิดจากญี่ปุ่นก็จริงเจ้าของแรกเริ่มเนี่ยเป็นญี่ปุ่นก็จริงแต่ปัจจุบัน
อืม
ไม่ใช่คนญี่ปุ่นละ
ก็ปัจจุบันจะเป็นชาวสิงคโปร์ครับ
อืม อืม
ท่านก็คือมิสเตอร์โกนะครับมิสเตอร์โกเชียงเหลียงนะครับหรือว่ามิสเตอร์โกฮับจินก็ท่านก็คือเป็นทั้งสองฝั่งเขาเป็นเจ้าของเนาะในฝั่งของสิงคโปร์จริงๆท่าน
อืม อืม อืม
ก็ก่อนหน้า เป็นอยู่ในบริษัทวูดดี้แลมโฮลดิ้งครับ
อืม
ก็ได้เข้ามาซื้อ license ในการทำ
อืม
ตลาดสีนิปปอนเพนต์นอกประเทศญี่ปุ่นครับ
อืม
เราก็ได้นั่นแหละจึงเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้นิปปอนเพนต์เนี่ยเรา
อ๋อ
ทำธุรกิจต่างๆนอกจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีจนถึง16ประเทศจนถึงวันนี้แล้วก็มีอีกกว่า60โรงงานผลิตทั่วในเอเชียซึ่งจริงเราก็มองว่าเรายังจะขยายต่อด้วยซ้ำนะครับก็ยังมีในฝั่งยุโรปที่เราก็อาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากนักแต่ก็เรายังก็มีแผนที่จะขยับขยายต่อไป
อืม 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 อืมอืมโอ
นะครับ
ครับ
เค
ก็ วันนี้ก็ได้เล่าเรื่องสีนิปปอนเพนต์หรือปรัชญาการทำธุรกิจของสีนิปปอนเพนต์ให้ทุกคนฟังเนาะถ้าถามเรากันว่าสีนิปปอนเพนต์ถ้ามีเพื่อนๆถามเนาะซื้อสีนิปปอนเพนต์ดีไหมสีนิปปอนเพนต์เป็นยังไงเราก็คงบอกว่าถ้าคุณอยากได้
อืม
สินค้าที่มีการคิดค้นด้วยปรัชญาแนวคิดแบบญี่ปุ่นเนาะ
อืม
คือเรื่องของ innovation
ใช่ครับ
นะครับก็คือในเรื่องของความ expert ความรู้จริงในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนาะ
ครับเอานวัตกรรมต่างๆเข้ามาใช้
แล้วก็ เอานวัตกรรมต่างๆมาใช้แล้วก็สินค้า
ครับ
ใช้ได้จริง
อืม
อืม
นะฮะอาจจะไม่ได้หวือหวาแบบเวอร์วังมากแต่ใช้ได้จริงอยู่ได้นาน
อืม ใช่ตอบโจทย์ต่อความต้องการ
คงทน แล้วก็ ตอบโจทย์ตรง solution หมายความว่าไปจับตรงความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงมาใช้
ใช่ อืม
อืม
คือบางทีเรามีสินค้าอะไรบางอย่างที่มันหวือหวาก็จริงแต่มันไม่ได้ตรงใจอ่ะ
อืม
อืม
ตรง solution แล้วก็ที่สำคัญคือการที่มีทีมงานพร้อม support
อืม
เป็น solution
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นจุดที่แตกต่างหมายความว่าการที่คุณจะซื้อสีทาบ้านนะครับซื้อสีทาโครงการ
อืม อืม
ซื้อสีทาอพาร์ตเมนต์หอพักโรงงาน คุณอาจจะไม่ได้ต้องการแค่ซื้อสีแล้วกลับบ้านไปกับออฟฟิศไปคุณต้องการคนที่มาทำงานร่วมกันเป็น partner
อืม
ให้คำแนะนำจนกว่าระบบสีคุณจะจบทาสีแล้วไม่ลอกล่อนแล้วคุณก็สบายใจจ่ายเงิน happy กลับบ้านไป
อืม
ตรงนี้แหละเป็นตรง solution เป็น part ที่นิปปอนเพนต์น่ะ จัดหาให้คุณได้ซึ่งเป็นจุดที่แตกต่าง จากคนอื่นเพราะว่าเขาไม่ได้ขายแค่ผลิตภัณฑ์เขาขายทั้งระบบเป็น solution ทั้งคนทั้งความรู้เป็นแพ็กเกจ
ใช่ครับ ใช่
โอ้
นะฮะ
ก็สินค้าและบริการรวมกันเข้าไปจับเข้าไปครับ
โห
ในแง่ของปรัชญาของสีนิปปอนเพนต์เนาะเราก็ได้ฟังกันมาแล้วแล้วถ้าสำหรับชื่อสินค้านะฮะที่อยากจะให้คุณซูฝากร้านหน่อย
อืม
ได้ครับก็ขอฝากร้านนะครับฝากผลิตภัณฑ์ของ
อ่า
Nippon Paint นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าสีทาภายนอกนะครับ
<laughs>
Weatherbond ที่มีความทนทานสูงสุด 15 ปีนะครับหรือว่าสีทาภายใน
อืม
Air Care Nippon Paint Air Care
อืม
ซึ่งปราศจากกลิ่นนะครับแล้วก็ Zero VOC เพราะนั้นปลอดภัยต่อผู้คนที่อยู่ภายในบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งสีอุตสาหกรรมต่างๆที่มีนวัตกรรมก็เช่นเดียวกันครับมีทั้งสีอุตสาหกรรมสูตรน้ำหรือว่าสีอุตสาหกรรมที่เน้นในความทนทานเนาะใช้กับงานพื้นงานโครงเหล็กต่างๆนะพวกนี้เราก็มีงานตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับก็ฝากสีนิปปอนเพนต์ไว้ด้วยครับ
อืม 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 อืม
ครับแล้วยังมีสีรองพื้นที่ออกมาเฉพาะฟังก์ชันงานอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
ใช่ครับก็จะไปรวบรวมเป็นหนึ่งใน solution ที่ใช้คู่กับสีทำหน้าไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเหมือนกันครับ
อืม
ครับผม
ก็พวกนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ตรงจุดครับ
อืม
ฮะ
ครับ
โอ้โห
แล้วคุณหนุ่มฮะฝากร้านของ
ผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะขนาดนี้จะไปหาซื้อที่ไหนได้ล่ะครับก็ต้องมาซื้อสีที่โฮมเพ้นท์ทั้ง10สาขาสามารถติดต่อได้ทางช่องทางดังต่อไปนี้นะครับแล้วก็เรามีบริการส่งทั่วไทยในราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณคุณซูนะครับโอ้โหจากสีนิปปอนเพนต์นะครับที่มาให้ความรู้เราแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรครับก็ฝากติดตามนะครับคลิปนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครัับ
บ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย